น้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะ ช่วยอ่านโจทย์ด้วย ข้อที่2โจทย์ครูให้มาว่า
มีถังสองใบ ใบที่หนึ่งมีความจุ5 ลิตร ใบที่สองมีความจุ4 ลิตร ถ้าต้องการใช้ถังสองใบตวงน้ำให้มีปริมาตร3 ลิตร จะมีวิธีการตวงอย่างไร
ครูบอกว่าเดี๋ยวเราช่วยกันทั้งหมดทั้งห้องเลยดีกว่า เพราะว่าพอนักเรียนบางคนเริ่ม บางคนอาจจะคิดได้ช่วยต่อเลย โจทย์ให้มาว่ามีถัง2ใบ ใบที่1มีความจุ5ลิตร ใบที่2มีความจุ4ลิตร ถ้าต้องการใช้ถัง2ใบเลย ตวงน้ำให้มีปริมาตร3ลิตร จะมีวิธีการตวงอย่างไร ตอนนี้โจทย์กำหนดถังมาให้กี่ใบ2ใบ ใบที่1มีความจุกี่ลิตร5ลิตร ใบที่2มีความจุกี่ลิตร ให้นักเรียนใช้ถังทั้ง2ใบ แล้วตวงน้ำให้มีปริมาตรเท่ากับกี่ลิตร3ลิตร นักเรียนจะมีวิธีการตวงอย่างไร ทุกคนช่วยคิดค่ะ ช่วยคิดหน่อยค่ะ นักเรียนเขียนข้อ2แล้วเขียนว่า วิธีการตวง ลองดู คราวนี้นักเรียนจะใช้ถังใบไหนเป็นหลักดี มีถัง2ใบ5ลิตรกับ4ลิตร แต่คุณต้องการน้ำ3ลิตร ทำอย่างไรคะ โดยไม่ใช้เครื่องตวงที่เป็นมาตรฐาน แต่ให้ใช้ถัง2ใบ ทำอย่างไรดีคะ เราลองมาช่วยกัน นักเรียนคิดว่านะคะ ข้อนี้เราจะใช้ถังใบไหนตวงน้ำก่อนดีคะ ถังใบที่1ก่อนหรือถังใบที่2ก่อน ยังมองไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นไปดูภาพของครูเลย ครูมีถัง2ใบ ใบที่1เนี่ย5ลิตร ใบที่2เนี่ยจุ4ลิตร นักเรียนคิดว่านักเรียนจะใช้ถังใบไหน ในการตวงน้ำดี ใช้ใบไหนดีคะ ใบที่1หรือใบที่2ดี ถ้าหนูนำใบที่1ก็คือสามารถตวงน้ำได้กี่ลิตร5ลิตร แล้วเทลงไปในใบที่2เลย เพราะฉะนั้นเต็มใบที่2ก็จะได้เท่ากับ4ลิตร เหลือน้ำกี่ลิตรตรงนี้1ลิตร ได้5ลิตรได้3ลิตรไหม ไม่ได้ไปเทที่อื่นไม่ได้ละและตวงเพิ่มอีกก็ไม่ได้ละเพราะฉะนั้นใช้ถัง5 ลิตรได้ไหมไม่ได้ทางด้านนี้นักเรียนชายวิรวัฒน์กับแชมป์บอกครูแล้วต้องใช้ถังใบที่2เพราะฉะนั้นนักเรียนใช้ถังใบที่2ตวงน้ำให้เต็มได้ไหมคะได้ เพราะฉะนั้นเขียนวิธีการตวงราคาเขียนข้อที่1นักเรียนเขียนว่าใช้ถังใบที่2นะคะ ตวงน้ำให้เต็มครูตวงน้ำให้เต็มแล้วนะ น้ำสีอะไรคะเนี่ย สีแดง หรือนักเรียนอาจจะบอกว่าใส่น้ำลงไปในถังใบที่2ให้เต็ม ทุกคนเขียนวิธีการตวงค่ะข้อที่1ใส่น้ำลงไปในถังใบที่2ให้เต็ม พอเราใส่น้ำลงไปในถังใบที่2ให้เต็มแล้ว ต่อไปเราเทน้ำจากถังใบที่2ไปที่ไหน ใส่ลงไปที่ไหน ต้องใส่ลงไปในถังใบที่1จะไปใส่ถังใบอื่นได้ไหมไม่ได้เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดให้นักเรียนก็นำน้ำเป็นไงคะ เทใส่ลงไปในใบที่1เทหมดไหม หมดถ้าเทหมดแล้วจะได้น้ำกี่ลิตร ลองคิดตามสิ ดีมากค่ะใครคิดไม่ออกนักเรียนมาดูภาพภาพของครูเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ตรงนี้ ตวงน้ำเต็มแล้วในถังใบที่2เสร็จแล้วข้อที่2เราจะเทน้ำจากถังใบที่2ลงไปในถังใบที่1เทหมดไหม หมดนะคะเทหมดแล้วเต็มถังไหม เต็มถังไหมไม่เต็มได้น้ำถังใบที่1จะได้น้ำกี่ลิตร4 ลิตรส่วนถังใบที่2นี่เป็นไงน้ำหมดไหม หมด ได้น้ำตามที่ต้องการยังทำไงต่อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนเขียนข้อที่2ก่อน ข้อที่2นักเรียนเขียนต่อไปอีกว่า ยังไงคะเทน้ำลงในถังใบที่1จนหมด จะได้น้ำ4 ลิตรทุกคนเขียนข้อ2ตามนี้ก่อน จากภาพเมื่อสักครู่นี้นะ ภาพที่1ก็คือข้อที่1คือใส่น้ำลงไปในถังใบที่2ให้เต็มเต็มก็คือ4 ลิตรเสร็จแล้วข้อที่2เทน้ำลงไปในถังใบที่1จนหมดถังใบที่1ก็จะได้น้ำ4 ลิตร เท่าครูยังคะ เท่าแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูภาพต่อ ตอนนี้ถังใบที่2มีน้ำไหม ไม่มีเพราะเทหมดแล้วแต่ถังใบที่1มีน้ำไหมมีเท่าไหร่คะ4 ลิตรต่อไปทำอย่างไร ใบที่หนึ่งน้ำหมดแล้วทำไงต่อ เอานะใส่น้ำลงไปในใบที่หนึ่งอีกไหม ใส่ไหม ใส่ไหมก็ยังไม่ได้น้ำ3 ลิตรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำลงไปในใบที่หนึ่งอีกไหมตอนนี้ถังในใบที่หนึ่งว่างอยู่ใส่น้ำลงไปในถังใบที่หนึ่งอีกไหม ใส่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็บอกข้อที่สามารถใส่น้ำลงในถังใบที่หนึ่งให้เต็มอีกครั้ง นะคะ ก็จะได้ภาพนี้ ตอนนี้ถังใบที่หนึ่งมีน้ำอยู่4 ลิตรแล้วยังมองไม่เห็นเพราะไม่เต็มถังใบที่สองน้ำหมดแล้วเราใส่น้ำลงไปในถังใบที่หนึ่งอีกครั้ง นะคะพอใส่ลงไปแล้วทำยังไงต่อ เทไหม เทไหม เทใส่ถังใบที่เท่าไหร่ ใบที่หนึ่งเทหมดถังใบที่สองไหม ไม่หมดถ้าเทหมดเป็นไง ล้นแน่เลยเทลงไปเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ อ้าวเทไปให้เต็มถูกไหมคะถ้าเทลงไปให้เต็มอ่ะครูเทแล้ว เทลงไปเทแล้วนะคะนักเรียนว่าได้อีกเท่าไหร่1 ลิตรน้ำในถังใบที่5นี่เต็มไหม เต็มแต่ถังใบที่4เต็มแล้วนะถังใบที่4เป็นไงเต็มไหม ไม่เต็มถังใบที่4เหลือน้ำเท่าไหร่ ถังใบที่1เนี่ยเต็มแล้วได้5 ลิตรส่วนถังใบที่2ก็จะเหลือน้ำ3 ลิตรเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนต่อได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้เรามาต่อพร้อมกันในข้อที่3ข้อที่3ข้อที่3เมื่อสักครู่นี้เทน้ำลงในถังใบที่1จนหมดก็จะได้น้ำ4 ลิตรเราก็ทำไมคะ ใส่น้ำลงไปในถังใบที่1ให้เต็มอีกครั้งข้อที่3นักเรียนเขียนค่ะใส่น้ำลงในถังใบที่ขอโทษนะคะครูพูดผิดขอโทษนะคะ ใส่น้ำลงไปในถังใบที่2ให้เต็มอีกครั้ง ข้อที่3ใส่น้ำลงในถังใบที่2ให้เต็มอีกครั้งใบที่2จุกี่ลิตร4 ลิตร ใส่เต็มนะ พอใส่เต็มแล้วทำไมคะ ในถังใบที่1สามารถจุได้อีกกี่ลิตร อีก1 ลิตร นักเรียนก็ต่อข้อที่4ข้อที่3เสร็จยัง ต่อข้อที่4เลยค่ะ ข้อที่4นักเรียนก็บอกว่าเทน้ำลงไปในถังใบที่1ได้อีกกี่ลิตรนะคะ ได้อีก1 ลิตรเต็มถังพอดี เต็มถังใบที่1แล้วแสดงว่าใบที่1เต็มแล้วนะ5 ลิตรเต็มแล้วเพราะฉะนั้นถังใบที่2น้ำลดไป1 ลิตรถูกไหมคะ ก็จะเหลือน้ำในถังใบที่2กี่ลิตรนะ 3 ลิตรดีมากค่ะ เหลือน้ำในถังใบที่2เท่ากับ3 ลิตรครูให้นักเรียนเขียนเท่ากับด้วยเดี๋ยวตัวเลขจะติดกันไม่เขียนว่าเหลือน้ำในถังใบที่2 3 ลิตรนะเดี๋ยวตัวเลขติดกันเดี๋ยวงง ให้นักเรียนเขียนว่าเหลือน้ำในถังใบที่2เท่ากับ3 ลิตรงงไหม ครูทวนอีกครั้งหนึ่งโจทย์กำหนดว่ามีถัง2ใบ ถังใบที่1เนี่ยจุ5 ลิตรถังใบที่2จุ4 ลิตรนักเรียนก็เทน้ำลงไปในถังใบที่2ซึ่งจุ4 ลิตรให้เต็ม เสร็จแล้วนำไปเทลงไปในถังใบที่1หมดเลยถังใบที่1ก็จะได้น้ำ4 ลิตรแต่ยังไม่เต็มถัง เสร็จแล้วถังใบที่2ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งให้เต็มพอดีก็คือได้4 ลิตรแล้วนำลงไปเทในถังใบที่1เทได้อีกกี่ลิตรนะคะ1 ลิตรเพราะฉะนั้นจะเหลือน้ำในถังใบที่2เท่ากับ3 ลิตรพอดีเลย จริงๆแล้วครู นำ นะคะข้อที่อยู่ในหนังสือมาเป็นนะคะมาทำด้วยในห้องออกอากาศแต่บังเอิญว่าไม่ทัน นักเรียนจะกลับไปทำเองได้ไหมคะ ลองดูไหม จริงๆแล้วครูกะว่าจะไม่ให้การบ้านแต่บังเอิญจริงๆจำเป็นจริงๆต้องมีการบ้าน นักเรียนก็เปิดไปเขียนการบ้านเลยค่ะ เขียนการบ้านนักเรียนเขียนว่าการบ้าน ใครยังไม่เสร็จหน้านี้นักเรียนเขียนเร็วนิดนะคะหน้า144ทำข้อที่2ข้อที่1นักเรียนทำแล้ว นักเรียนทำข้อที่2แล้วมันมีกี่ข้อ มีอยู่2ข้อนะคะ หน้า144การแก้ปัญหาเกี่ยวกับการตวงมีอยู่2ข้อนะคะ ข้อที่1เราปฏิบัติกิจกรรมไปแล้วต้นชั่วโมงนักเรียนทำการบ้านข้อที่2ให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อ นะคะ ไหวไหม เดี๋ยวเราไปซ่อมเสริมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะนำมาเสนออีกครั้งดีไหมคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู